สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้มีพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับ นี่เนื้อจัดดีนะครับตรงนี้นะ คมดีนะ ถ้ามีลั่นมีลานบ้างนะครับ เนื้อแกร่ง พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม เนื้อจัดนะ ด้านข้างครับผม แห้งๆเลยครับ สู่สนใจทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม เปิดนะ ราคาเปิดนะครับ ตรงนี้เปิดเบาๆเอา สามพันห้าร้อย นะครับผม นะฮะ เปิดเบาๆ สามพันห้าร้อย นะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ ถูกใจทักมาคุยกันนะครับผม โอเคนะครับ